หญิงฉันสิมาฝอยเรื่องนี้สู่ฟังอันเนื้อหาในวิดีโอเอาไว้ก่อนเดี๋ยวฉันสิกลับมาเว้าฉันสิมาเว้าเรื่องครอบครัวของฉันมื้อนั้นเนาะเป็นวันอาทิตย์ฉันกับก้อนแก้วก้อนคำกำลังนั่งรถไปบางแสนไปหาคุณยายทองเลื่อนระหว่างนั้นเนาะก็สิวิดีโอคอลไปหาอีหลาน้องมิวก็เว้ากันถามกันดีๆปกตินี่ล่ะที่แรกนะฉันก็ได้บอกนางว่ามื้ออื่นเรียนซัมเมอร์เด้ออีหลาน่ะเตรียมชุดว่ายน้ำไปนำหญิงฉันอยากสิบอกว่าลูกสาวฉันน่ะคือฉันเปียบมันบ่มักเล่นกีฬาอีหยังทุกชนิดเลยแฮ่งแต่ว่ายน้ำน่ะหมู่คนอื่นเขาว่ายไปแล้วได้หญิงเบิ่งในวิดีโอครูส่งมาอีนี่ย่างอยู่ในน้ำอยู่ <laughs> มันบ่มักกีฬาอีหลีบาดที่นี่พ่อตาแม่บอกว่าให้เตรียมชุดว่ายน้ำแม่นบ่มันก็ใส่สูตรเดิมค่ะมุกเดิมแม่หนูยังเป็นหวัดยังไม่หายเลยครูบอกถ้าเป็นหวัดไม่ต้องเล่นพอแต่พอเพิ่นได้ยินพอเพิ่นวางได้หูบ่คะซั่นก็บ่ต้องล้อมตรงเรียนมันแล้วเขาให้เฮ็ดหยังก็สิบ่เฮ็ดออกมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายก็เอาง่ายๆว่าพอมันเป็นคนมักกีฬาเป็นชีวิตจิตใจอะแต่สำหรับฉันฉันก็มองว่ามันเป็นเรื่องปกติแม่นบ่ <laughs> พอแต่พอตะคอกใส่แบบนั้นหญิงมันฟ้าววางโทรศัพท์ใส่พอวางแล้วไปเฮ็ดหยังหูบ่มันไปเปิดเบิ่ง Facebook พอมันแล้วก็ไปเห็นรูปหน้าปกแบบว่าพ่อกับเพิ่นถ่ายกอดกันคู่กันจังซี่นะสักพักเพิ่นก็โทรกลับมาใหม่โทรมาแล้วเทิงเว้าเทิงสะอื้นยามมันไห้มันสิคือฉันเลยน้องมิวน่ะมันสิไห้แบบทำไมคุณแม่คุณพ่ออหย่างจังเสียแล้วเพิ่นก็เทิงเว้าเทิงสะอื้นเนาะเพิ่นก็บอกว่าทำไมแต่ก่อนคุณพ่อรักหนูมากกว่านี้ล่ะว่าซั่น <laughs> พ่อพอเพิ่นได้ยินจังซั่นบัดนี้หญิงเอ้ยหัวใจหักวาบได้สู่พ่อตะลูกเว้าแบบนั้นกลายเป็นว่าก้อนแก้วก้อนคำหน้าลาเบิดสู่ในคำที่ด่าลูกไป <laughs> ฉันก็ได้แต่นั่งหัวเราะสองพ่อลูกนี่เนาะเอาสู้ๆเป็นหยังกันจากนั้นเพิ่นก็ได้ปรับความเข้าใจกันได้ขอโทษกันเด้แต่ว่าผู้ลูกน่ะลืมแล้วน้องมิวมันคือฉันน่ะมันเป็นคนลืมไวอันแต่ผู้พ่อนี่ตีคิดนำลูกแหมมื้อนั้นเบิดมื้อมันเที่ยวโทรหาลูกเบิดมื้อจนลูกวางได้หูบ่อีพ่อสิโทรมาหยังกระดอกกระเดียหนูรำคาญหนูเมื่อย <laughs> ก็ให้หนูไปเล่นนำหมู่แน่พะนะว่าแต่ผู้พ่อเพิ่นน่ะโอ้ยคิดนำลูกคิดได้ฉันก็เลยว่าโอ้ยลูกบ่ได้คิดหยังแล้วแต่เธอน่ะสิมาด่ามาอีหยังเกาะขนาดไปเตะตะกร้อได้หญิงกลับมาก็ยังถามเนาะโทรหาลูกบ่โทรหาลูกบ่พะนะว่าเนี่ยอันนี้มันก็เป็นเรื่องเล่าระหว่างสองพ่อลูกอู้แม่หญิงฉันลืมเว้าว่ามื้อนี้เฮ็ดอีหยังมื้อนี้หน้าตาครัวก็สิเป็นแปลกๆแน่แม่นบ่เพราะว่าบ่แม่นครัวของฉันค่ะครัวบ้านน้องเลขาฉันน้องผักกาด พี เอฟ ซี เขาเจ้าเพิ่นส่งผักหวานมาให้ฉันก็เลยแบ่งให้น้องผักกาดเอาไปเฮ็ดกินอยู่เฮียนนำเพราะว่ามันหลายแหมน้องเลขาผักกาดของฉันเพิ่นก็เลยบอกว่าหนูจะแกงผักหวานใส่เห็ดแล้วก็ใส่ไข่มดแดงแต่หนูจะแกงแบบสูตรเหนือๆนะพะนะแล้วเบิ่งหญิงเอ้ยคนบ่เคยเฮ็ดกับข้าวมาเฮ็ดกับข้าวแล้วเบิ่งค่ะตาเป็นฝ้าเบิด <laughs> แต่น้องเลขาฉันนั่งกะสู้ตายนั่งเก่งบ่คักเลยฉันก็เลยบอกว่าน้องถ้าได้ทำแล้วถ่ายคลิปมาให้พี่ดูด้วยนะโอเคคำว่าโอเคของน้องเลขาผักกาดฉันก็แบบโอเคแบบอุจุอาจารย์แหม่หญิงฉันสิบอกว่าเครื่องครัวอีน้องเลขาผักกาดฉันน่ะมีทุกอย่างมันเฮ็ดใส่กะอับปับแปบไว้ทุกอย่างเลยเด้แต่ว่ามันบ่ค่อยเฮ็ดกินเพราะว่าหยังติเบิ่งจากต้นหอมแล้วค่ะออกจนสิขึ้นนอโลสู <laughs> วิธีการเฮ็ดก็คือน้องผักกาดก็สิเอาเห็ดเอาเฮ็ดไปล้างผักวงผักหวานก็สิทำการเด็ดไว้เห็ดคือกันเด้ก็ซอยก็หั่นเตรียมไว้จากนั้นก็สิเอาบักพริกแห้งนั่นน่ะไปตำก็ตำจักหก เจ็ด แปดหน่วยพุ่นล่ะเบิ่งจากสีสันตำบักพริกแห้งก็ต้องตำใส่หอมแดงนำเด้แล้วก็ใส่กะปินำมองสาใจก็คือครกหินนี่ล่ะเบิ่งดูขนาดคนบ่ค่อยเฮ็ดกับข้าวอยู่เฮียนมีครกหินเสยเนาะสู่พอแต่ตำให้มันแหลกแล้วก็เอาใส่ในหม้อพอเอาเครื่องที่ตำใส่ในหม้อแล้วก็สิเทน้ำปลาร้าใส่จักสองทัพพีแล้วก็สิตามด้วยเห็ดพอแต่เห็ดเริ่มสุกแล้วก็สิทำการช้อนเอาฟองออกเพราะว่าน้ำมันเดือดแล้วน้องเลขาผักกาดก็สิปรุงรสด้วยน้ำปลาแล้วก็ผงโมโนซิมเบิ่งรสชาติพอแต่ได้ที่แล้วก็สิใส่ผักหวานลงไปแล้วก็สิใส่ไข่มดแดงแล้วก็สิใส่ลูกโดดลงไปนำโอ้ยตายแล้วเกือบผักบ่ทัน หลังจากนั้นอีน้องเลขาผักกาดฉันเพิ่นก็ได้หมูแดดเดียวมานำเด้เพิ่นก็สิมาทำการทอดกินนำแต่ก็บ่รู้ดอกว่าว่ามื้อนี้น้องสิกินกับข้าวเหนียวข้าวเจ้าแต่คงสิเป็นข้าวเหนียวนั่นล่ะเพราะว่าคนเหนือหลักๆเขาสิกินข้าวเหนียวแหมเพราะว่าหยังติอีน้องเลขาผักกาดฉันน่ะเทิงเพิ่นเทิงแฟนเลยเด้เป็นคนเหนือทั้งคู่นางบอกวางในหูบ่เอื้อยระหว่างถ่ายคลิปเนี่ยอุจุอาจามากเลยนะหนูกับเมดนี่เกือบได้วางมวยกันกี่รอบแล้วก็ไม่รู้เออแบบนั้นพี่ผ่านมาหมดแล้วน้อง <laughs> ขนาดตอนที่น้องส่งวิดีโอมาให้ฉันน้อง AirDrop มาให้ฉันเนาะฉันนั่งตัดอยู่ฉันยังอยากหัวเนาะระหว่างถ่ายวิดีโอไผเพิ่นกับผัวนี่งาบให้กันว่าซั่น <laughs> นี่ค่ะหน้าตาสีสันอาหารของสาวเหนือสาวพะเยาหญิงบอกเลยจัดจานเป็นตาแซ่บบ่คักปาดขนาดฉันเห็นอยู่นี่ฉันน้ำลายไหลเนาะซดน้ำมันฮ้อนๆคือสิมีแห้งท้องว่ะโอ้ยสูมาเด้อคนเอ้ยน้องเลขาฉันเข้าครัวในรอบจักปีบุนี่ <laughs> บอกเลยภาพแบบนี้นะพวกเธอบ่ค่อยได้เห็นดูดอกในรอบปีพุ่นมั้งขนาดฉันอยู่นำน้องมาฉันยังบ่ค่อยได้เห็นเลยน้องเฮ็ดกับข้าวนะแต่ว่านี่อันบักม่วงนี่มาแต่ไสก่อนมันคือว่ามันสิลดความอ้วน <laughs>